เราชื่อม่อน เราไม่ค่อยมีเพื่อน
เดินทำไมอ่ะรีบวิ่งดิ
แต่เราก็หวังว่าสักวัน
งานจะได้เสร็จ
เราจะมี พวกนายเราขอเข้าร่วมกลุ่มได้ไหม
อย่างนายเนี่ยนะจะเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเรา ตุ้งติ้งอย่างเงี้ยจะไหวเหรอ
แต่เราช่วยงานพวกเธอได้นะ
ให้ช่วยงานอะไรอ่ะ จับผ้าหรือจ๊ะ หรือจะให้พี่ไปช่วยรำ
เต็งเต็งเต็งเต้
ทำไมไม่เอาเพื่อนเข้ากลุ่มด้วยล่ะ
เอ้าแล้วเธอเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ใช่ มันเรื่องของเราอ่ะ เราจะเอาใครเข้ากลุ่มก็ได้อะใช่
นี่พวกนายไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอ่ะเขายังเป็นเพื่อนเราได้นะ ทุกคนอ่ะเท่าเทียมกันหมด รู้จักไหมสันติภาพอ่ะ
งั้นก็ได้ นายเราขอโทษ ดีกัน
เฮ้ย ดีด้วย ดีด้วย
เอ้ยดีด้วย
ดีด้วย
เดี๋ยว เราก็ยังไม่มีกลุ่มเลยอ่ะ ขออยู่ด้วยนะ
โห
สันติเพื่อน เกิดขึ้นได้ด้วยสันติภาพ